แล้วก็พูด
แดงครับสุรพลครับ อันนี้ไป จะเป็นข้อความในกลุ่มพวกวิ่งใช่ไหมครับเห็น
ใช่ฮะหมดเลยครับ
อ๋อเอาหมดเลย
หมดเลยครับ
เอาเป็นว่าถือว่าคือพอเอิญเหลียวไปเห็นโค้ชมนสันซึ่งถือว่าไม่เห็นมันดีกว่านะ
พวกเราแดงสุรพลนี่พวกเรารู้จักกันไหม
พอคุณ
คุณนะ
แต่
ประธาน
ตอนเนี้ย ไปร่วมในการ กิจกรรมวิ่ง ตะกี้เนี่ยบอกว่าถือว่าโค้ชมนสันมันไม่ได้ยินแต่มันทั้งแดกทั้งดันสารพัดให้หาไม่รู้จะแดกดันอะไรเหน็บทุกสิ้นวันว่าขอให้วิ่งกันแล้วกันจะพูดยังไงก็พูดไปนะครับ พูดยังไงกูก็ไม่ฟังแต่กูก็จะวิ่งของกู
สงสัยอาจอั้นตันใจมานานมาขอระบายในงานนี้นะ
งานนี้ขอระบาย <laughs> แต่ก็ขอบคุณครับที่ช่วย เร่งเร้าและกระตุ้นให้มีการออกกำลังกายและมีทำกิจกรรมในอื่นของรุ่นนะครับก็ ชวนพรรคพวกเราเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆจะได้ไม่แก่ไปคนเดียวแก่โดยมีเพื่อนเพื่อนที่รักและก็อยากจะคบ รักแล้วก็ คิดถึงกันตลอดครับ